อ่าตัดไปกี่รอบแล้วพี่
ยังไม่ถึงสิบรอบ
ยังไม่ถึงสิบรอบ รอบหนึ่งได้เงินเท่าไหร่
รอบละ
ประมาณ
ห้าหกพันเจ็ดพัน
เออยังไม่ถึงสิบรอบนะครับ ได้เงินไปเท่าไหร่ละประมาณประมาณการ
ก็ช่วงนี้ได้ไปร่วมสี่หมื่นแล้วค่ะ
สี่หมื่นแล้ว โอ้โห แล้วดูจากสภาพต้นนี่ตัดอีกหลายมีดเลย
อีกหลายค่ะ อีกเป็นเดือน อยู่ได้อีกเป็นเดือน
อือหือนะครับ แสดงว่าได้เงินเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ ทุกรอบก็ได้ทุกรอบ
อ่ะ แน่นอนละครับ ผลลัพธ์สวยๆงามๆอย่างนี้ ใหญ่ๆยาวๆสมบูรณ์แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับนะครับ เห็นแล้วเป็นไงครับ พี่พี่เบน
ปลื้มใจค่ะ
ปลื้มใจนะเอ่อฉีดพ่น
โฟที
โฟร์ ที นะครับ กี่วันฉีดครั้งหนึ่งแบบนี้
อาทิตย์หนึ่งค่ะ เจ็ดวัน แล้วแต่ห้าวันเจ็ดวันค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ถ้าเราสะดวกคือว่าไม่ยุ่งอะไรเราก็ฉีดของเราไปตลอด
ก็คือฉีดสัปดาห์ละประมาณหนึ่งครั้ง
จ้ะ ค่ะ หนึ่งครั้ง
แล้วเดี๋ยวจะฉีดอีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะฉีดอะค่ะ เพราะพรุ่งนี้เวรหยุดตัดก็ต้องฉีด
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉีดอีก
เพราะครบรอบของเขา
อ๋อ อ๋อก็คือช่วงที่เราหยุดตัดแล้วก็จะฉีดบำรุงเข้าไปอีก
ค่ะ
อ่าสุดยอดมากครับท่านผู้ชมนะครับโอ้โหอีกหลายมีดเลยใช่ไหมครับแสดงว่าจะได้เงินอีก
ค่ะ อีกสิบฝ่ามีดน่ะ
อย่างน้อย
กว่าจะหมด สิ้นเดือนกรกฎานี่แหละ ระยะนั้นแหละ
อ่า
ตอนต้นสิงหาน่ะมันจะหมด
ครับ แสดงว่ามีโอกาสแตะแสนมากเลยเพราะตอนนี้ครึ่งแสนมาแล้วครับท่านผู้ชมสุดยอดมากเลยนะครับเอ่อสังเกตได้จากการที่เราใช้ โฟร์ ที เนาะฉีดพ่นไปเนี่ยนะครับมันแตกต่างกับสมัยที่เรายังไม่ได้ใช้ยังไงบ้าง
แต่ก่อนก็ไม่ได้ผลผลิตเยอะ
อืม
เดี๋ยวนี้ตัดไปก็ได้ผลผลิตเพิ่ม ตอนแรกก็ไม่เชื่อ แฟนก็ไม่เชื่อ
เอ่อ
พอใช้ใช้ไปโอ้มันได้ลูกเพิ่มมาตลอด
อ๋อที่แรกก็ไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อ แต่ก่อนนี้ตัดรอบนึงได้วิ่งทีสองสามพันเอง
อ๋อ
ได้สองสามพัน
รอบนึงอะนะ
ค่ะเวนเวนหนึ่งอะคือ
แสดงว่ามันมันมันเพิ่มมาสองเท่าตัวเลย
ค่ะ
โอเคสุดยอดมากๆเลยครับท่านผู้ชมนะครับอ่ะนะครับก็ถือว่าเอ่อเป็นผลลัพธ์ โฟร์ ที ที่สุดยอดมากๆใหญ่ยาวสวยๆแบบนี้มะระของของพี่เบนนะครับอ่าอันนี้ส่งที่ไหนเนี่ย
อ่างทองค่ะ
อ๋อส่งที่ตลาดอ่างทองโอเคนะครับขอบคุณพี่เบนมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆกลับมาเล่าให้พวกเราฟังวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะตลาดอ่างทอง ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่ในสวนมะระครับนะครับอ่าเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยเขียวสวยสดใสมากครับแตกยอดต่อเนื่องและผลผลิตมีอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงนี้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เบญจวรรณคนึงคิดนะคะ
อ่าเรียกชื่อเล่นว่าพี่
เบน
อ่าพี่เบน
ค่ะ
พี่เบนครับโอ้โหมะระยาวใหญ่อย่างนี้นะครับนะฮะรุ่นนี้เนี่ย